สวัสดีครับ ช่องสถิตฮักแพงครับ บริเวณ บ้านดงคุยตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับถมดินขึ้นสูงแล้วครับ ถมดินขึ้นสูงแล้ว ตรงนี้ จะข้ามสระน้ำนี่แหละครับ ซึ่งเป็นสระน้ำ ทำประปาหมู่บ้าน เพิ่นกำลัง ถมดินเพื่อสิ ทำการก่อสร้างสะพานครับช่วงนี้ สะพานรถไฟข้าม แม่น้ำ ข้ามสระน้ำครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลัง เอาดินมาลงครับ ลึกนี่ครับนี่ ลึกมากต้องใส่ดินขนาด จำนวนหลายล่ะครับ ถมดินแล้วก็สิทำเป็นสะพาน เป็นสะพานเหล็ก ประมาณสองร้อยเมตร ข้าม สระน้ำตรงนี้ครับ ประมาณสองร้อยเมตร เห็นแล้วเพิ่นก็จังสิเอาดินออกครับ ให้เป็นน้ำสระน้ำสำหรับชุมชนเพิ่น ทำน้ำประปาครับ น้ำประปาใส่อยู่ สี่หมู่บ้านครับ ที่ไปผลิตประปาเบิ่งครับ น้ำคุณเอเต คุณก็ว่าแม่นว่าสาเหตุจากทางรถไฟโดยตรงหรอกครับ ปกติเขาก็เป็นคุณจักนี้ คุณจังสี่อยู่ นี่นะครับ เพิ่นกำลัง เตรียมดินลง เบิ่งบรรยากาศพูนทางไปร้อยเอ็ดครับ ทางไป ถัดไป สัก สามกิโลสี่กิโลจะเป็นป้ายอยู่รถไฟสีแก้วครับทางนั้น ทางไปสถานี ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำ ผลิตน้ำประปา ขึ้นไปนั่นจะ บ่ไกลครับจะเป็น จะเป็นจุดข้าม ถนนหมายเลขยี่สิบสามสารคามร้อยเอ็ดครับ ประมาณสอง สองกิโลนี่แหละครับ จะข้ามถนนไปป้ายจุดรถไฟศรีสมเด็จ ข้ามถนนสารคามร้อยเอ็ดนั่นแหละครับ บ่ไกลครับจากจุดนี้ ดินต้องใส่หลายเติบดีครับพี่น้อง หลายเพราะว่า น้ำอยู่นี่ โอ้บ่แม่นลึกธรรมดาครับ ลึกอีหลี ต้องใส่ดินจำนวนหลาย เพื่อที่มา ถมดินส่วนที่เป็น พู้น ส่วนที่เป็นคันเดี๋ยวนี้ผมได้ขอบหนึ่งน้อยๆหนึ่งครับ บางหลายจ่ายจุดเพิ่นก็กำลังเร่งมือล่ะครับ ก็สิบ่ทันใจเราพอปานใด ก็รอต่อไปล่ะครับพี่น้อง นโยบายเป้าหมายเพิ่นก็สิให้แล้วเสร็จ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เดือนกุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยเจ็ดสิบล่ะครับ แล้วบ่แล้วเราก็ ถ้าใช้ บริการนำกันล่ะครับ นี่เป็นดอนปู่ตาเก่าเพิ่นนี่ ดอนหมู่บ้าน หม้องทางรถไฟนั่นเป็นป่าเห็ดนี่ครับสมัย เป็นป่าต้นยางเพิ่นเอามาปลูกชาวบ้านเพิ่นเอามาปลูกเกิดเห็ดครับ เห็ดป่าทุกชนิดเกิด อันนี้หมดเลยเพียนมินลิน เพิ่นเว้นขึ้นเอาไปเป็นทางรถไฟเพื่อพัฒนาประเทศของเรานั่นแหละครับ เพื่อสัญจรไปมา การสัญจรไปมาของพี่น้อง ติดต่อ ขนส่งสินค้าเพื่อพัฒนาเพื่อ การก่อสร้าง หลายๆอย่างล่ะครับ โอ้ บ่ได้ไปไกลหรอกพี่น้อง แดดร้อนร้อนเอาพี่น้องได้เบิ่งจุดนี้ล่ะจุดเพิ่นสิสร้างสะพานเหล็กครับจุดนี้ สะพานเหล็กความยาวประมาณ สองร้อยเมตรครับ แต่หม้องเปลืองหลายก็คือดินนะครับนี่ เพิ่งจะถมเอง เพิ่นเคี่ยวดินเก่าอยู่นี่ไปซ้ำต้น ก็ขนมาบ้าง โอ้แต่ละตนผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างก็ต้องลงทุน นกเป็ดไปทางไหนแหน่บูบัด ถูกรบกวนบ่ได้อยู่แล้วบัดนกเป็ด นกเป็ดเป็นพันบ่นี้ครับอยู่นี่ เป็นขนดินมาจากทางไหนบุครับ ส่วนที่เต็มโอ้ย ป่าชุมชนครับ ตรงทางรถไฟเนี่ยเป็นป่าครับป่าชุมชนเพิ่น ไม้ย่าง เพิ่นเอามาปลูกเกิดเห็ดครับ เห็ดธรรมชาติ ตัวสีได้เต็มโอ้ ตัวสี ต่อกัน มั่วหน่อยครับงดดินมั่วหน่อยตัวสีเชื่อมกันได้ ผมว่าเป็นถมให้รถไฟแล่นเลยเด้ครับผมเพื่อสิไปก่อสร้างสะพาน แล้วเพิ่นก็จังสิเอาออก ขยะ ดินมาจากทางไหนบุ เหลืออีกหลายครับ เหลืออีกหลาย ก็จะได้เต็ม พูนทางประเลดครับ พอซ้ำๆอยู่นี่ครับบ่ได้ไปทางอื่น โอ้ย